สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มากินขนมจีนนำกันค่ะพี่น้องค่ะกินขนมเส้นเนาะค่ะเนาะน้ำยาป่าเด้อค่ะเด้อขนมเส้นน้ำยาป่า อ่ากับผักอ่าผักถั่วงอกฝรั่งน่ะพี่น้องค่ะจักว่าผักอิหยังยายกินบ่รู้ชื่อเด้อค่ะเด้อประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ขนมเส้นค่ะพี่น้อง ขนมเส้นประมาณหลายเติบพี่น้องค่ะประมาณครึ่งกิโลพุ่นล่ะเนาะแล้วก็กินกับถั่วค่ะพี่น้องค่ะไปร้านไทยมาเด้อค่ะเด้อไปร้านไทยมามื้อนี้มันค่ำนะก็เลยได้มากินค่ำได้ถั่วมาแล้วก็ได้ไอ้ ผักชีจีน ผักชะอม แล้วก็ผักสะระแหน่บ่มีจ้าพี่น้องคะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ผักสะระแหน่ผักสะระแหน่มากเลยได้ไอ้ ผักอีหยังก็ล่ะผักโหระพามาค่ะพี่น้องคะล่ะกับนี่ล่ะค่ะ ไอ้ปาปริก้านี่ล่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าให้เบิ่งน้ำยาน้ำยาป่าเด้อค่ะเด้อลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้องค่ะน้ำยาป่าลูกชิ้นปลาบ่มีไอ้ตีนไก่ก็เลยเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาเทลงเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยฮ้อนมือพี่น้องค่ะฮ้อนฮ้อน <coughs> ฮะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ น้ำยาป่าค่ะพี่น้องค่ะเป็นลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นลูกชิ้นปลา เอาก้อนกินค่ะพี่น้องค่ะกินน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ โอ้ยไปถ่าร้านนั่นไปสาของไทยนะพี่น้องค่ะผักไทยนะถ่าโดนเติบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเวลามาค่ำมื้อนี้ โอ้ยชื่นใจพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิไปเบิ่งใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมื้ออื่นจังสิไปซื้อหาใหม่มื้อนี้ได้มาบ่หลายเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันค่ำอะนะ มันหิวข้าวก่อนเลยกลับบ้านก่อนค่ะพี่น้องค่ะได้ซื้อมาหน่อยนึงนี่ล่ะเนาะ มาลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้อง ขนมเส้นกันค่ะพี่น้องค่ะเดึกแล้วเด้นี่สองทุ่มแล้ว โอ้ยฮ้อนฮ้อนวื้อๆอยู่พี่น้องค่ะใส่มือบ้านได้เด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บพี่น้องคะ ลูกชิ้นปลาแบบนี้แซ่บๆ อืม อืม แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ หรือว่าหิวข้าวก็บ่จักดอกค่ะพี่น้องคะหรือว่าแซ่บเนาะ อืมจับได้แล้วค่ะพี่น้องคะ อืม แซ่บแซ่บเขาบอก <coughs> มาเด้อค่ะเด้อ <coughs> อืม ประมาณนี้ล่ะ <coughs> ผักค่ะพี่น้องคะผักถั่วงอกนะถั่วงอกฝรั่งนี่ล่ะเนาะ จะเอิ้นผักอีหยังพี่น้องคะข่อยบ่ฮู้ชื่อกินเป็นอย่างเดียวบ่ฮู้จักชื่อ อืมแซ่บ กินแบบถั่วงอกเหรอพี่น้องคะแบบเดียวกันเป๊ะเลย เดี๋ยวกินกับตำบักถั่วมื้ออื่นค่ะพี่น้องคะ ขนมเส้นงวดนี้คือบ่เป็นเส้นเนาะบัดทีนี้ <coughs> อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้องคะมาเด้อมาเด้อ <coughs> ผักโชมมาใหม่ค่ะพี่น้องคะ มาฮอดเดี๋ยวนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องคะมาแล้วก็มาเฮ็ดกินเนี่ย ผักของไทยมาใหม่ๆเลย อืม ขอบอกว่าแซ่บซุอย่างมื้อนี้ผักแซ่บซุอย่างค่ะ คือมืดแท้พี่น้อง อืม ผักสดๆมันแซ่บพี่น้องจ๋า <coughs> เพิ่งเปิดออกจากกล่องใหม่ๆเลยเด้ผัก อืม อืม โหระพา <coughs> สะระแหน่บ่มี หรือว่ามีแล้วว่าบ่ทันได้เปิดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าบ่อยากท่านะมันโดนแล้วนะก็เลยเอามาส่ำที่เพิ่นมีนะ อืม เห็นดีบ่น้อพี่น้องคะ มันมืดมันยามมื้อคืนนะ ไฟเข้าไปไฟก็บ่หุงหุ่งดี อืม หอมก็สดๆ อืม อืม อืมแซ่บครับพี่น้องค่ะ อืม อืม หวานหวานพี่น้องค่ะ <coughs> ถั่วฝักยาวหน่วยงามงามพี่น้อง อืม กรอบดีดี อืม <coughs> พริก อืมแซ่บ เขาบอกว่าแซ่บพี่น้องจ้าเผ็ดพอดี <coughs> ผักชะอม อืม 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 <coughs> ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้องค่ะ อืม <coughs> ผักที่กิน หอมป้อมมานะพี่น้องจ้า <coughs> กินข้าวยามมื้อคืนเป็นมืดๆ <coughs> อืม อืม เอาไฟส่องเอาพี่น้องค่ะ <coughs> มืด ขอ ขอบอกว่าผักอันนี้แทนถั่วงอกได้เด้อค่ะเด้อ รสชาติคือกันเลย แซ่บกว่าถั่วงอกอีกนิดนึง อืม <coughs> ใส่แทนกันเลย ถ้าบ่มีถั่วงอกเนี่ยบ่ต้อง บ่ต้องคิดอีหยังค่ะพี่น้องคะซื้อผักอันนี้มากินแทนเลย บ่ฮู้ชื่อว่าอิหยังเด้อค่ะเด้อ อืม อยู่ในแพ็ค เอาแบบนี้หรอก แต่ว่าซื้อผักอีหยังบุบ่ฮู้ ประเภทถั่วงอกล่ะพี่น้องคะแต่มันเป็นเม็ดน้อยๆนะจักสิเม็ดเมล็ดเมล็ดอีหยังบ่ฮู้วันดอก อืมแซ่บครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิตำถั่วค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วมันแซ่บมันหวานดีนะมื้ออื่นสิตำถั่ว อืม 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 แซ่บจ้ะแซ่บมาเด้อมาเด้อ <coughs> เขาบอกว่าแซ่บ โอ้คักแน่พี่น้องคะ แซ่บสมการรอคอย ไปนั่งทาผัก <coughs> ไปนั่งทาผักไอ้ ไทยน่ะพี่น้องสองชั่วโมง นั่งถ่าอยู่บ้านอัน ยายหนูวันเถาะ <coughs> อืม ไปนั่งรอผักอยู่บ้านยายหนูสองชั่วโมง เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาซื้อใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้มาส่ำนี้ล่ะที่เห็นนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกจากกล่องอะนะพี่น้องค่ะผักมาสดๆใหม่ๆเลยเด้ อืม อืม แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้อง <coughs> อืม <coughs> ผักชะอมมีแต่ยอดงามๆพี่น้องค่ะเห็นบ่ แล้วมื้ออื่นสิไปเอาอีกค่ะพี่น้อง <coughs> มื้ออื่นสิเอาไปกินกับตำถั่วอีก ผักงามงามงาม <coughs> อืม เบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หอมเส้นเบิดแล้วยังแต่ผัก อืม อืม ขนมเส้นเกลี้ยงแล้ว <coughs> อืม อืม ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ อืม เบิดแล้วล่ะพี่น้องค่ะขนมเส้นมีแต่ผัก อืม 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 อร่อย อร่อย ผักอีตู่บ่มี กินโหระพาแทนค่ะพี่น้องค่ะ ผักอีตู่ก็บ่มีสะระแหน่ก็บ่มี <coughs> ลูกชิ้นปลา อืม อืม คำสุดท้ายจ้ะพี่น้องคะลูกชิ้นก้อนสุดท้าย อืม อืม อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อเบิดพอดีอิ่มพอดีพอค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> อืม แซ่บชื่นใจค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ